สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญเนื้อเงินพ่อหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงกลาโหมครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ขนาดสามสิบมิลลิเมตรครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ด้านหน้าพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า จุฬาลงกรณ์ ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่าสยามมิน นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามคมชัดนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับคมชัด เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ขนาดสามสิบมิลลิเมตรครับ สภาพเหรียญสวยครับไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับเพื่อนๆ นานๆก็จะพบเจอสักเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ มันจะมีเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ที่จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับขนาดก็เท่ากันนะครับ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับแต่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินน้ำหนักจะ มากน้ำหนักจะหนักกว่าเหรียญ กระไหลเงินนะครับ สังเกตดู น้ำหนักที่ ลอง ชั่งๆดูเนี่ยครับน้ำหนักจะหนัก ด้านหลังนะครับ เป็นรูปคชสีห์ครับ รูปคชสีห์ ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่า กระทรวงกลาโหม ริมขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความเขียนว่าครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปี ด้านล่างริมขอบเหรียญมีข้อความเขียนว่า แปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมี ปั๊มเป็น ตราหรือโค้ดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตดู จะมี นี่ครับ เป็นคล้ายๆกับปั๊มลงไปนะฮะเนื้อจะเนื้อเหรียญจะบุ๋มลงไปนะครับ ที่เหรียญ กระไหลเงินจะไม่มีแบบนี้นะครับจะไม่มีรอยปั๊มแบบนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ถ้าเหรียญเนื้อเงินก็จะมีนะครับ เหรียญ รูปคชสีห์นี่ก็สวยงามมากนะครับ น้ำหนักดี ขอบเรียบนะครับ ขอบเรียบ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ สำหรับราคาเหรียญนี้ ที่หาเก็บสะสมได้ ในเพจต่างๆนะครับ ใน บรรดานักสะสมเขา ประกาศขายกันก็ เหรียญหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ นี่นะครับ มีการแลกกันหรือว่า ซื้อขายกันใน บรรดานักสะสมนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคานี้เป็นเหรียญ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยๆนะครับ น่าหาเก็บสะสมนะครับเหรียญนี้ ครับสำหรับ คลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ